สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Visit หนังเปิดเรื่องมาที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลอเลตตาเจมิสันครับในตอนนี้ลอเลตตาเนี่ยเธอก็กำลังให้สัมภาษณ์กับลูกสาวของเธอที่มีชื่อว่าเบคก้าอยู่นะคือเบคก้าในตอนเนี้ยเธอกำลังถ่ายทำสารคดีอยู่ครับและในวันวันนี้เธอกับน้องชายของเธอที่มีชื่อว่าไทเลอร์ก็กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมคุณตากับคุณยายเจมิสันที่บ้านด้วยกันคือในตอนแรกๆเนี่ยคุณแม่อย่างลอเลตตาเธอเองก็ไม่อยากจะให้ลูกๆทั้งสองคนไปหรอกนะครับเพราะว่าลอเลตตาเนี่ยเธอก็ยังมีเรื่องที่คับแค้นใจกับพ่อแม่ของเธออยู่นั่นเองลอเลตตาเนี่ยเธอได้เล่าผ่านกล้องให้กับลูกสาวฟังว่าในตอนที่เธออายุสิบเก้าปีน่ะเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคอลินพวกเราสองคนรักกันมากและพวกเราก็มีลูกด้วยกันสองคนจนกระทั่งพ่อของลูกเนี่ยได้ทิ้งพวกเราสามคนแม่ลูกไปมีครอบครัวใหม่ซึ่งในตอนที่ลอเลตตาเธออายุได้สิบเก้าปีนั้นลอเลตตาเนี่ยเธอได้หนีออกจากบ้านมาสร้างครอบครัวใหม่กับคอลินด้วยกันและลอเลตตาในตอนนั้นน่ะเธอก็ไม่ยอมติดต่อพ่อกับแม่ของเธอเลยเป็นเวลานานถึงสิบห้าปีเต็มและในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้คุณตากับคุณยายพยายามตามหาตัวลอเลตตาผ่านอินเทอร์เน็ตและพอพวกท่านทั้งสองคนรู้ว่าลอเลตตามีลูกๆทั้งสองคนที่น่ารักพวกท่านทั้งสองคนก็เลยอยากจะเจอหลานๆกันเอามากๆซึ่งลอเลตตาเนี่ยเธอก็ได้ตกลงกับพ่อแม่ไปนะครับบอกจะให้หลานๆเนี่ยขึ้นรถไฟไปอยู่ด้วยเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์และแน่นอนหลานๆทั้งสองคนเนี่ยพวกเขาก็ตื่นเต้นกันเอามากๆเพราะว่าไอ้ทริปในครั้งนี้เนี่ยเด็กๆทั้งสองคนจะได้เจอหน้าตากับยายแท้ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อนและที่สำคัญไปกว่านั้นสำหรับเบคก้าเธอเองก็กะจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ตรงนี้ถ่ายทำสารคดีของเธอให้เสร็จอีกด้วยและพอเด็กๆทั้งสองคนได้มาพบกับคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ดีใจและก็ตื่นเต้นกันเอามากๆเลยนะที่พวกตนทั้งสองคนนะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนคุณตากับคุณยายในครั้งนี้ซึ่งคุณยายเนี่ยท่านมีชื่อว่ามาเรียเบลล่าเจมิสันครับส่วนคุณตาเนี่ยท่านมีชื่อว่าเฟดริกสเปนเซอร์เจมิสันพวกท่านทั้งสองคนนะดูเป็นคนดีและก็ใจดีกันเอามากๆไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมไทเลอร์กับเบก้านั้นถึงตื่นเต้นกันมากมายขนาดนี้จากนั้นคุณตาเนี่ยท่านก็ได้พาทุกคนมาที่บ้านครับและคุณยายเนี่ยท่านก็ได้พูดถามกับหลานชายไปนะครับว่าหลานชอบทำกิจกรรมอะไรแล้วทำไมกางเกงถึงต้องโหลดต่ำขนาดนี้ไทเลอร์เนี่ยเขาก็ตอบคุณยายกลับไปนะว่าอ๋อคือพอดีผมเป็นแรปเปอร์นะครับมันเป็นกวีสมัยใหม่แบบนึงเบก้าเนี่ยก็เสริมขึ้นมาอีกนะว่าคุณยายลองบอกหัวข้อเขาไปได้เลยแล้วไทเลอร์เนี่ยเขาก็จะด้นออกมาเป็นกลอนสดๆให้ฟังและพอคุณตากับคุณยายได้ฟังหลานชายร้องแรปเท่านั้นแหละครับพวกท่านทั้งสองคนต่างก็ทึ่งในความสามารถของไทเลอร์กันเอามากๆเลยนะไม่คิดเลยว่าหลานชายตัวเล็กๆคนนี้เนี่ยจะมีความสามารถที่เก่งกาจได้มากมายขนาดนี้จากนั้นคุณตาเนี่ยท่านก็ได้พาหลานๆมาที่ห้องพักครับและก่อนที่คุณตาแกจะกลับออกไปคุณตาเนี่ยแกก็ได้เตือนกับหลานๆไปนะว่าไม่อยากจะให้หลานๆเนี่ยลงไปที่ห้องใต้ดินเพราะว่าที่ห้องใต้ดินเนี่ยมันมีเชื้อราสะสมอยู่มากคือตาไม่อยากจะให้หลานๆต้องป่วยนะหวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจตรงกันนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยพวกเขาก็ไม่ยอมลงไปที่ห้องใต้ดินกันอยู่แล้วโดยเฉพาะกับไทเลอร์นะครับเพราะว่าไทเลอร์เนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่รังเกียจพวกเชื้อรงเชื้อราพวกนี้อยู่แล้วและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าคุณยายเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆครับยิ่งพอหลานๆมาเยี่ยมตนที่บ้านในครั้งนี้ด้วยแล้วคุณยายเนี่ยท่านก็ยิ่งขยันทำอาหารเข้าไปใหญ่ทางด้านไทเลอร์พอไทเลอร์ต่ออินเทอร์เน็ตได้ สองพี่น้องเนี่ยก็ได้ทำการสกายไปหาแม่ในทันทีเลยครับผู้เป็นแม่อย่างลอเรตต้าเนี่ยเธอก็ได้พูดถามกับลูกๆยกใหญ่เลยนะว่าคุณตากับคุณยายเนี่ยท่านเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นั่นน่ะลูกๆโอเคกันไหมซึ่งไทเลอร์กับเบคก้าเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกอย่างเนี่ยโอเคดีมากๆเลยและอีกหนึ่งเรื่องที่สองพี่น้องตัดสินใจมาเยี่ยมคุณตากับคุณยายในครั้งนี้นั้นมันก็เป็นเพราะว่าสองพี่น้องเนี่ยอยากจะให้แม่ไปออกเดทกับมิเกลชายหนุ่มที่เข้ามาหลงรักแม่ของพวกตนคนนั้นนั่นเองแล้วหลังจากนั้นไทเลอร์เนี่ยเขาก็ได้นำกล้องมาถ่ายคุณตาที่เพิงเก็บของครับแต่ไม่ว่าไทเลอร์จะเรียกคุณตายังไงนั้นคุณตาในตอนนี้เนี่ยท่านก็ไม่ขานรับหลานชายอย่างไทเลอร์เลยและด้วยความที่ไทเลอร์เป็นเด็กที่อยากจะรู้อยากจะเห็นนั้นไทเลอร์เนี่ยเขาก็รู้สึกสงสัยครับว่าในเพิงเพิงนี้เนี่ยคุณตาได้เก็บซ่อนอะไรเอาไว้กันแน่และพอตกค่ำในขณะที่สองพี่น้องกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นคุณตาเนี่ยแกก็ได้เข้ามาบอกกับหลานๆทั้งสองคนนะว่าตาไม่เคยเห็นยายมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลยหลายปีมาแล้วคือตากับยายก็แก่กันมากแล้วอะนะอยู่ที่นี่เนี่ยพวกเราจะเข้านอนกันสามทุ่มครึ่งซึ่งก็แน่นอนครับว่าเปกก้ากับไทเลอร์เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนต่างก็ฮาแตกกันไปเลยนะครับเพราะโดยปกติแล้วสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยจะพากันเข้านอนดึกเป็นประจำอยู่แล้วและในช่วงเวลาสี่ทุ่มยี่สิบสามนาทีเปกก้าที่เกิดหิวกลางดึกขึ้นมานั้นเปกก้าเนี่ยเธอก็กะว่าจะลงไปเอาคุกกี้ของคุณยายขึ้นมากินนะครับแต่ว่าเปกก้าเนี่ยเธอก็ยังไม่ทันได้ลงไปเอาคุกกี้เลยนะเปกก้าเนี่ยเธอก็ดันมาเห็นคุณยายเดินอ้วกแตกอ้วกแตนเข้าซะก่อนซึ่งก็แน่นอนครับว่าด้วยความตกใจกลัวเปกก้าเนี่ยเธอก็ไม่กงไม่กินมันแล้วครับเปกก้าเนี่ยเธอได้รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็วในเช้าวันอังคารต่อมาเปกก้าเนี่ยเธอก็ได้เข้ามาสอบถามอาการของคุณยายกับคุณตานะครับว่าคุณยายเนี่ยท่านป่วยไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนวันนี้เนี่ยหนูเห็นท่านอ้วกแตกอ้วกแตนยกใหญ่เลยคุณตาเนี่ยก็แบบอ๋อไม่มีอะไรหรอกคุณยายแกก็แค่ท้องเดินนิดหน่อยนะเป็นแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็หายคุณยายเนี่ยแกแก่แล้วเปกก้าบางครั้งมันก็ต้องมีเรื่องเจ็บป่วยกันบ้างจากนั้นเปกก้าเนี่ยเธอก็ได้มาเล่นซ่อนแอบกับน้องชายที่ใต้ถุนบ้านครับและในขณะที่สองพี่น้องกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่นั้นอยู่ๆคุณยายเนี่ยแกก็ได้บุกเข้ามาครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทั้งสองพี่น้องเนี่ยต่างก็ตกใจกลัวกันนะสิครับที่อยู่ๆคุณยายเนี่ยมีอาการแปลกๆคลานมาไล่จับพวกตนทั้งสองคนแบบนี้และพอสองพี่น้องหนีคุณยายออกมาจากใต้ถุนบ้านได้หนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าคุณยายเนี่ยท่านก็ไม่ได้เป็นอะไรหรือมีอะไรที่ผิดปกติไปหรอกนะครับคุณยายเนี่ยแกก็แค่อยากจะมาเล่นกับหลานๆของตนก็เท่านั้นซึ่งคุณยายในครั้งนี้เนี่ยแกก็เดินไม่เอาตูดเลยนะครับไทเลอร์เนี่ยเขาก็แบบอดตายหาละนี่กูเห็นตูดใช่ไหมเนี่ยจากนั้นคุณหมอจากโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยเขาก็ได้มาหาคุณตากับคุณยายครับเพราะว่าคุณตากับคุณยายที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคนไข้ที่อยู่ที่นั่นน่ะพวกแกทั้งสองคนน่ะก็ไม่ได้ไปเป็นจิตอาสาได้ สองสาม วันแล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็เลยเข้ามาดูหน่อยนะว่าคุณตากับคุณยายเนี่ยไม่สบายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าโทรติดต่อยังไงเนี่ยก็โทรติดต่อพวกท่านไม่ได้เลยซึ่งเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้บอกกับคุณหมอไปนะครับว่าคุณตากับคุณยายเนี่ยพวกท่านสบายดีตอนนี้พวกท่านเนี่ยออกไปเดินเล่นด้วยกันอยู่ในทุ่งและพอคุณหมอรู้ว่าคุณตากับคุณยายนั้นสุขสบายดีคุณหมอเนี่ยเขาก็เลยขอตัวกลับบ้านไปครับทางด้านไทเลอร์ที่แอบเข้ามาในเพิงในตอนนี้ไทเลอร์เนี่ยเขาก็ได้มาเห็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่กองโตอยู่ในเพิงเพิงนี้เข้าครับซึ่งไอ้พวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ผ้าอ้อมธรรมดาธรรมดานะครับเพราะว่าไอ้พวกผ้าอ้อมตรงนี้เนี่ยมันก็มีขี้สดๆติดอยู่เต็มไปหมดเลยไทเลอร์เนี่ยก็แบบถึงกับวิ่งหนีออกมาจนแทบไม่ทันครับอดตายหาแล้วนี่เห็นตูดแล้วยังจะมาเห็นขี้อีกแล้วเนี่ยเหลืองอ้อยข้าวเหนียวจ้ำ <laughs> พากสนังเขาเสียเลยฮะ แล้วคุณยายเนี่ยท่านก็ได้บอกกับหลานชายไปนะว่าคุณตาของหลานเนี่ยแกเป็นโรคชำรั่วคือแกคงจะอายหลานๆน่ะแกก็เลยเอาผ้าอ้อมไปซ่อนเอาไว้ในเพิงตรงนั้นซึ่งไทเลอร์เนี่ยเขาก็เข้าใจนะครับไทเลอร์เนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องตรงนี้จากนั้นคุณตาเนี่ยแกก็ได้พาหลานๆทั้งสองคนมาถ่ายทำสารคดีกันที่โรงเรียนเก่าของแม่ครับและในระหว่างที่เด็กๆกำลังถ่ายทำสารคดีกันอยู่นั้นคุณตาเนี่ยแกก็ได้บอกกับหลานๆไปนะว่าพวกเราจะต้องไปกันแล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะมันตามพวกเรามาไม่หยุดเลยแล้วคุณตาเนี่ยแกก็ได้เดินเข้าไปจัดการกับผู้ชายคนนี้ครับซึ่งหลานๆเนี่ยพวกเขาก็พยายามจะห้ามคุณตาเอาไว้นะครับบอกผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตามพวกเรามานะคุณตาและพอคุณตาแกดึงสติกลับคืนมาได้คุณตาเนี่ยแกก็ได้ขอโทษหลานๆไปนะครับแล้วก็ได้พาหลานๆทั้งสองคนเนี่ยกลับบ้านไปในที่สุดซึ่งก็แน่นอนครับว่าการที่คุณตาพุ่งเข้าไปหาเรื่องคนอื่นแบบนี้นั้นมันก็ได้ทำให้เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกตกใจกลัวกันเอามากๆแต่ว่าเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยต่างก็เข้าใจได้นะครับว่าการที่คุณตามีอาการแบบนี้น่ะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณตาเนี่ยท่านมีอายุที่เยอะแล้วก็อาจจะเกิดการวิตกกังวลขี้หลงขี้ลืมเป็นธรรมดาอะไรประมาณนี้และพอตกค่ำในขณะที่สองพี่น้องกำลังจะเข้านอนอยู่ๆพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงขูดประตูมันดังขึ้นครับและพอไทเลอร์เปิดประตูออกไปดูเท่านั้นแหละนะไทเลอร์เนี่ยเขาก็แทบจะปิดประตูคืนไม่ทันกันเลยทีเดียวโอ้ให้ตายสินี่ฉันจะตาบอดไหมเนี่ยเห็นตูดเหี่ยวๆอีกแล้วในเช้าวันพุธต่อมาเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้มาถามกับคุณตาอีกแล้วนะครับว่าตกลงแล้วคุณยายเนี่ยแกเป็นอะไรของแกกันแน่คุณตาเนี่ยแกก็ได้บอกความจริงกับเบคก้าไปนะครับว่าคุณยายเนี่ยแกเป็นโรค sundowning คือมันจะเป็นอาการสมองเสื่อมอย่างหนึ่งน่ะซึ่งมันจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนและคนแก่เนี่ยก็เป็นกันเยอะด้วยนะไอ้โรคโรคนี้น่ะตาถึงได้บอกกับหลานๆไงว่าให้เข้านอนในตอนสามทุ่มแล้วหลังจากนั้นคุณยายเนี่ยแกก็ได้เข้ามาบอกกับเบคก้านะครับว่ายายเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะที่ยายเนี่ยทำบิสกิตหกใส่คอมพิวเตอร์ยายพยายามจะใช้น้ำยาทำความสะอาดเช็ดมันมันก็เลยมีสภาพเป็นแบบนั้นยายต้องขอโทษหลานด้วยนะจากนั้นเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้มาหาข้อมูลเกี่ยวกับโรค sundowning ครับซึ่งไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับที่คุณตาได้บอกเอาไว้หมดทุกอย่างเลยนะว่าไอ้โรค sundowning syndrome เนี่ยมันมักจะพบในผู้สูงอายุในเวลาโพล้เพล้และพลบค่ำอาการจะเริ่มแสดงขึ้นมาในตอนตอนนั้นซึ่งไทเลอร์เองในตอนนี้เนี่ยไทเลอร์เขาก็เริ่มรู้สึกสงสัยขึ้นมาแล้วนะครับว่าทำไมคุณตากับคุณยายเนี่ยถึงมีลักษณะท่าทางแปลกๆแต่ว่าสำหรับเบคก้าเนี่ยเธอก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องสงสัยอยู่แล้วครับเบคก้าเนี่ยเธอจึงบอกกับน้องชายไปว่าคุณตากับคุณยายเนี่ยพวกท่านทั้งสองคนแก่กันแล้วพวกเราสองคนอาจจะคิดกลัวคนแก่ไปกันเองก็ได้และพอสองพี่น้องขึ้นมาข้างบนห้องและสกายไปหาแม่ไทเลอร์เนี่ยเขาก็ได้บอกเรื่องแปลกๆที่มันเกิดขึ้นให้กับแม่ฟังทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณตาเก็บผ้าอ้อมเอาไว้ในเพิงเรื่องที่คุณยายเดินแก้ผ้าเพ่นพ่านกลางดึกและอีกหลายๆเรื่องไทเลอร์เนี่ยเขาได้เล่าให้กับแม่ฟังทุกเรื่องเลยครับซึ่งลอเรตต้าเนี่ยเธอก็กะอยู่แล้วนะครับว่าเธอเนี่ยจะต้องได้ยินเรื่องพวกนี้จากปากเด็กๆแน่ๆลอเรตต้าเนี่ยจึงปลอบลูกๆไปนะว่าอย่าไปคิดมากเลยนะลูกตากับยายเนี่ยพวกท่านก็แก่กันมากแล้วแถมพวกแกยังชอบวิตกจริตอีกด้วยนะส่วนเรื่องคุณยายเดินแก้ผ้ารอบบ้านน่ะลูกๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าคุณยายเนี่ยแกเคยเป็นฮิปปี้มาก่อนแม่น่ะเห็นแกนอนแก้ผ้าอาบแดดมาจนชินแล้ว และในขณะที่เบคก้ากำลังช่วยคุณยายทำความสะอาดล้างจาน คุณยายเนี่ยแกก็ได้ขอให้เบคก้าช่วยเข้าไปทำความสะอาดเตาอบให้หน่อยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเบคก้าเนี่ยเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรคุณยายนะ เบคก้าเนี่ยเธอจึงมุดเข้าไปทำความสะอาดเตาอบให้กับคุณยายตามปกติ แล้วหลังจากนั้นเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้มาขอสัมภาษณ์คุณยายครับ ซึ่งไอ้บทสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะ ก็แค่สอบถามไปว่าคุณยายเนี่ยชอบสัตว์อะไร แล้วทำไมคุณยายถึงมาเจอกับคุณตาได้อะไรประมาณนี้นี่แหละครับ คุณยายเนี่ยแกก็ตอบคำถามไปตามปกติ แต่พอเบคก้าสอบถามคุณยายเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่เท่านั้นแหละนะ คุณยายเนี่ยแกก็ถึงกับตัวสั่นขึ้นมา แล้วก็แสดงอาการที่ไม่พอใจออกมาอย่างรุนแรงเลยแหละครับ ซึ่งเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้หยุดถามคำถามตรงนี้กับคุณยายในทันทีเลยนะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยแกก็ยังคงไม่ให้อภัยคุณแม่ของเบคก้าเลยนั่นเอง ทางด้านไทเลอร์ที่อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาคุณยายนั้น ไทเลอร์เนี่ยเขาก็ได้มาแอบตั้งกล้องแอบถ่ายเอาไว้บนหัวโต๊ะนะครับ แต่ว่าเบคก้าเนี่ยเธอก็ไม่เห็นด้วยนะ ที่ไทเลอร์ผู้เป็นน้องชายเนี่ยจะมาทำการแอบถ่ายอะไรแบบนี้ นี่มันเป็นการฉวยโอกาสนะไทเลอร์ การแอบถ่ายคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งไทเลอร์เนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายกับพี่สาวไปนะครับว่าพวกเราอ่ะจะต้องให้ช่องน้องเศกเป็นสื่อกลางนะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้เนี่ยจะได้รู้ว่าคุณตากับคุณยายเนี่ยพวกท่านเป็นอะไรกันแน่ แต่ไทเลอร์เนี่ยเขาก็ต้องแพ้ให้กับเบคก้าอยู่ดีครับ เพราะว่าเบคก้าเนี่ยเธอก็ไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะนะ ที่ไทเลอร์ผู้เป็นน้องชายเนี่ยจะมาแอบถ่ายคลิปสองตายายไปลงช่องน้องเศก และพอตกค่ำเวลาสี่ทุ่มสิบหกนาที เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงของคุณยายวิ่งรอบบ้านไปทั่วอีกแล้วครับ คุณยายมีอาการ sundown อีกแล้วเบคก้า ฉันจะเปิดประตูออกไปดูนะ ว่าอาการของแกนะมันเป็นยังไงบ้าง และพอไทเลอร์เปิดประตูแง้มๆออกไปดู คุณยายเนี่ยแกก็ทั้งวิ่งทั้งคลานไปทั่วบ้านเลยล่ะครับคราวนี้เช้าวันพฤหัสต่อมาในขณะที่คุณตากับคุณยายพาหลานๆออกมาเดินเล่น คุณยายเนี่ยแกก็ได้มายืนจ้องมองบ่อน้ำบ่อนี้อยู่พักหนึ่งครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยต่างก็สงสัยกันอยู่ไม่น้อยเลยนะ ว่าในบ่อน้ำบ่อนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในบ่อน้ำตรงนี้กันแน่ แต่พอเด็กๆทั้งสองคนลองแอบมาตักน้ำดูเนี่ยนะครับ เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลยนะ ก็แค่น้ำบ่อน้ำโคลนเฉยๆไม่มีอะไร และพอทุกคนกลับเข้ามาในบ้านไทเลอร์ที่เห็นคุณยายยืนอยู่หน้าบันไดนั้นไทเลอร์เนี่ยเขาก็เลยเรียกคุณยายขึ้นมาครับ แต่ว่าคุณยายเนี่ยแกก็ไม่หือไม่อือเลยนะครับ และก็ได้เดินเข้าไปยังอีกห้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็ได้ทำให้ไทเลอร์เนี่ยยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ครับ ว่าคุณตาคุณยายทั้งสองคนนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรที่ปิดบังตนเอาไว้อยู่แน่ๆ แต่พอไทเลอร์มาบอกสิ่งที่ตนสงสัยกับเบคก้าอีกครั้งเนี่ยนะครับ เบคก้าเนี่ยเธอก็ไม่เชื่อน้องชายอีกแล้วนะ และก็ได้บอกให้ไทเลอร์เนี่ยเลิกสงสัยเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้แล้ว จากนั้นสเตซี่เนี่ยเธอก็ได้นำเค้กขอบคุณมาให้กับสองตายายครับ ที่สองตายายเนี่ยได้เคยให้คำปรึกษากับเธอที่โรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้บอกกับสเตซี่ไปอะนะว่าคุณตากับคุณยายในตอนนี้เนี่ยพวกท่านออกไปข้างนอก สเตซี่เนี่ยเธอก็เลยฝากเค้กก้อนนี้เอาไว้กับเบคก้าแทนครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่สเตซี่เธอกลับออกไปแล้วเบคก้าที่อยากจะถ่ายกิจวัตรของคุณยายเก็บเอาไว้นั้นเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้มาเห็นคุณยายนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวในห้องตรงนี้ครับ ซึ่งเบคก้าเนี่ยเธอก็พยายามจะถามกับคุณยายไปนะครับว่าคุณยายเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ <laughs> ซึ่งเบคก้าเนี่ยเธอก็พยายามจะถามกับคุณยายไปนะครับว่าคุณยายเนี่ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะแล้วคุณยายเนี่ยแกก็ได้พูดขึ้นมานะว่ายายเนี่ยมีด้านมืดนะหลานเสร็จแล้วคุณยายเนี่ยแกก็ได้นำผ้าพันคอตรงนี้กะจะฆ่าตัวเองให้ตายครับแต่ว่าเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้เข้าห้ามคุณยายเอาไว้ซะก่อนนะนะไม่งั้นคุณยายเนี่ยคงจะเผลอฆ่าตัวเองตายลงไปแน่ๆและก่อนที่เบคก้าเธอจะเดินออกไปคุณยายเนี่ยแกก็ได้พูดกับหลานสาวไปนะว่าหลานจะต้องหัวเราะนะเพื่อเก็บกักด้านมืดที่สุดของตัวเองเอาไว้และพอเบคก้าเธอเดินมาบอกคุณตาว่าคุณยายไม่ปกติเนี่ยนะครับคุณตาเนี่ยแกก็ไม่ได้มีท่าทีที่สนใจอะไรเลยนะแล้วก็ได้นั่งเช็ดปืนของตัวเองไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งก็แน่นอนครับว่าเบคก้าในตอนเนี้ยเธอก็ไม่ไหวจะทนแล้วครับเบคก้าเนี่ยเธอจึงตัดสินใจยอมร่วมมือกับน้องชายโดยการจะแอบถ่ายสองตายายด้วยกันในคืนวันนี้ไทเลอร์เนี่ยมันก็แบบเป็นไงล่ะมึงบอกแล้วว่าน้องเศกจะช่วยเราได้แล้วเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาตั้งกล้องกันบนโต๊ะตัวเดิมครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าแผนการตรงนี้เนี่ยมันจะได้ผลด้วยนะเพราะว่าพอถึงเวลาสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีนั้นคุณยายเนี่ยแกก็ได้เริ่มออกมาแสดงอาการ sundown syndrome ของแกเกือบทั้งคืนเลย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยคุณยายแกก็ดันรู้เฉยเลยครับว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยมันกำลังแอบถ่ายพฤติกรรมของตนอยู่คุณยายแกได้ถือกล้องเดินไปคว้ามีดจากนั้นคุณยายเนี่ยแกก็ได้เดินไปเปิดประตูห้องของเด็กๆครับซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของเด็กๆอยู่นะครับที่ในคืนวันนี้เนี่ยเด็กๆทั้งสองคนได้ล็อกประตูห้องเอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะมึงเอ้ยไส้แตกตายห่ากันแน่ๆเช้าวันศุกร์ต่อมาพอเด็กๆได้เห็นวีรกรรมที่คุณยายกำลังจะทำเมื่อคืนวานนี้เบคก้าเนี่ยเธอก็ได้บอกให้น้องชายรีบเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าในคืนวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วอะนะที่พวกตนทั้งสองคนเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันที่นี่คืออารมณ์ประมาณว่ากูไม่ไหวจะทนละนี่มันกะจะฆ่ากันให้ตายชัดๆจากนั้นเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำทีทำเป็นมาขอสัมภาษณ์คุณตาครับก็เพื่อต้องการจะกลบเกลื่อนความพิรุธนะเพราะว่าเด็กๆทั้งสองคนในตอนเนี้ยต่างก็รู้กันแล้วใช่ไหมว่าคุณตากับคุณยายทั้งสองคนเนี่ยจะต้องไม่ปกติกันแน่ๆและหลังจากที่เด็กๆทั้งสองคนสัมภาษณ์คุณตาเสร็จแล้วสเตซี่เนี่ยเธอก็ได้มาหาคุณตากับคุณยายครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าสเตซี่ในตอนนี้เนี่ยเธอจะไม่พอใจสองตายายคู่นี้เอามากๆเบคก้าที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเธอจึงบอกกับน้องชายไปว่าสงสัยสเตซี่คงจะมาบอกให้ตากับยายไปหาหมอกันละมั้งแล้วหลังจากนั้นพอเบคก้าเช็ดคราบน้ำยาตรงกล้องโน้ตบุ๊กออกไปได้แล้วเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาทำทีเป็นเล่นกันเพื่อต้องการจะให้สองตายายเนี่ยไม่ต้องมาสนใจพวกตนนั่นเองและพอเด็กๆเห็นว่าทางสะดวกแล้วเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รีบสกายไปหาแม่ในทันทีครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้รีบบอกให้แม่มารับตนกับน้องเดี๋ยวนี้เลยนะเพราะว่าตนกับน้องชายในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะทนไม่ไหวกันแล้วตากับยายเนี่ยพวกท่านมีอะไรแปลกๆนะแม่แม่จะต้องขับรถมารับพวกเราเดี๋ยวนี้และพอไทเลอร์ให้แม่ดูสองตายายเท่านั้นแหละครับความบันเทิงเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นเพราะในทันทีที่คุณแม่บอกกับเด็กๆทั้งสองคนไปว่า สองตายายคนนั้นไม่ใช่ตากับยายเนี่ยนะครับเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวเชียวประมาณว่าจะไม่ใช่ตากับยายได้ยังไงอ่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่กับพวกท่านมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วลอเรตต้าพอรู้เช่นนั้นเนี่ยเธอก็รีบโทรไปแจ้งตำรวจในทันทีครับแล้วอยู่ๆสองตายายคู่นี้เนี่ยก็เกิดคึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ครับตาเนี่ยได้เข้ามาชวนเด็กๆไปเล่นเกมกระดานด้วยกันในคืนวันนี้ส่วนคุณยายเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกให้เบก้าไปทำความสะอาดเตาอบด้วยกันกับตนซึ่งผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าตายห่าแน่ๆแล้วพวกมึงงานนี้และพอตกค่ำในขณะที่เบก้ากำลังล้างจานเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็พยายามจะหาทางหนีออกไปจากบ้านหลังนี้กันนะครับโดยเบก้าเนี่ยเธอได้อ้างกับคุณยายไปว่าตนกับน้องชายเนี่ยจะต้องออกไปถ่ายทำสารคดีด้วยกันในตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะต้องมีฉากในช่วงเวลาตอนกลางคืนด้วยแต่ว่าอีมนุษย์ยายคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ยอมให้เด็กๆทั้งสองคนออกไปครับจนกว่าว่าเบก้าเนี่ยจะทำความสะอาดเตาอบของเธอให้มันเสร็จเสียก่อนและในระหว่างที่เบก้ากำลังมุดเข้าไปทำความสะอาดเตาอบอยู่นั้นอีมนุษย์ยายคนนี้เนี่ยมันก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้ปิดประตูขังเบก้าเอาไว้ในทันทีครับแต่ว่าอีผีบ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ขังเบก้าเอาไว้นานหรอกนะครับเพราะว่าไทเลอร์เนี่ยเขาก็ยังยืนถ่ายสารคดีอยู่ใกล้ๆใช่ไหมประมาณว่าก็แค่แกล้งหลานๆเล่นเฉยๆอะไรประมาณนี้และในขณะที่สองพี่น้องกำลังจะหนีออกไปจากบ้านหลังนี้สเตซี่ในตอนนี้เนี่ยเธอก็โดนห้อยต่องแต่งอยู่หน้าบ้านไปแล้วครับแล้วไอ้แก่โรคจิตคนนี้เนี่ยมันก็ได้เข้ามาบอกกับเด็กๆนะครับว่าพวกเราในตอนนี้เนี่ยแบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วเป็นทีมคนแก่กับทีมเด็กน้อยซึ่งก็แน่นอนครับว่าเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็จำเป็นต้องกลับเข้าไปเล่นเกมกับพวกมันนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็โดนฆ่าตายห่าไปอีกคนแน่ๆและในระหว่างที่ทุกคนกำลังเล่นเกมกระดานด้วยกันอยู่นั้นเบก้าเนี่ยเธอก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้อ้างกับสองตายายโรคจิตไปนะว่าแบตเตอรี่ของกล้องน่ะมันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวขอตัวเอากล้องไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาและพอเบก้าเธอเดินออกไปได้สักพักไอ้แก่โรคจิตคนนี้เนี่ยมันก็ดันขี้แตกออกมาครับและก็ยังไม่พอนะครับอียายแก่โรคจิตคนนี้เนี่ยมันก็ดันของขึ้นขึ้นมาอีกด้วยทางด้านเบก้าที่แอบลงมาในห้องใต้ดินในตอนนี้นั้นเบก้าเนี่ยเธอก็รู้ความจริงจนได้ครับว่าสองตายายคู่นั้นน่ะเป็นคนบ้าเสียสติจากโรงพยาบาลจิตเวชส่วนคุณตากับคุณยายแท้ๆของเบก้าเนี่ยพวกท่านทั้งสองคนก็ถูกสองโรคจิตคู่นั้นฆ่าตายลงไปเสียแล้วซึ่งพวกมันนะก็ได้นำศพของพวกท่านมาซ่อนเอาไว้ที่ห้องใต้ดินตรงนี้นี่แหละครับแล้วไอ้ประสาทมิเชลเนี่ยมันก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับเบก้าอย่างเป็นทางการครับและมิเชลเนี่ยเขาก็ยังบอกกับเบก้าอีกด้วยนะว่าตนกับแคร์น่ะอยากจะมีหลานๆแบบนี้มานานมากแล้วพวกเขาไม่น่าบอกเรื่องพวกเธอกับพวกเราเลยและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่อีแก่แคร์ยืนจ้องมองที่บ่อน้ำในตอนนั้นมันก็เป็นเพราะว่าอีแก่แคร์เนี่ยเคยจับลูกของตัวเองสองคนยัดใส่กระเป๋าแล้วก็โยนลงไปในบ่อน้ำตรงนั้นครับแล้วไอ้แก่โรคจิตคนเนี้ยมันก็ได้บุกเข้ามาจับตัวของเบก้าและก็ได้พาเบก้าเนี่ยขึ้นไปขังเอาไว้กับอีปราสาทซันดาวข้างบนห้องครับทางด้านไทเลอร์ที่เพิ่งโดนไอ้แก่เล่นงานเข้าให้ก่อนหน้านี้ไทเลอร์เนี่ยเขาก็โดนไอ้แก่เข้ามาเล่นงานต่อเป็นครั้งที่สองครับโดยไอ้แก่ในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ขี้แตกอีกแล้วครับและมันก็ได้นำขี้สดๆตรงนี้นี่แหละครับเข้ามาโป๊ะใส่หน้าของไทเลอร์เป็นไงล่ะมึงอายอย <laughs> ส่วนทางด้านเบคก้าในตอนนี้ดูเหมือนว่าเบคก้าเนี่ยเธอจะงานเข้าอีกคนละครับเพราะว่าอาการของอีพีบ้าในตอนนี้เนี่ยมันก็ชักจะกำเริบขึ้นมาอีกแล้วอีพีบ้าแคร์เนี่ยมันได้จับหัวของเบคก้าฟาดเข้าไปที่กระจกอย่างรุนแรงและในขณะที่มันกำลังจะฆ่าเบคก้าทิ้งเบคก้าเนี่ยเธอก็ได้นำเศษกระจกที่ติดมือมาด้วยกระหน่ำแทงอีพีบ้าคนนี้จนยับไม่ยั้งซึ่งก็แน่นอนครับว่าอีพีบ้าคนเนี้ยมันก็ไม่รอดนะครับอีพีบ้าคนเนี้ยมันได้ตายคามือเบคก้าลงไปในที่สุดทางด้านไทเลอร์ที่กำลังจะแย่พอเบคก้าเธอหนีออกมาจากห้องบนบ้านได้เบคก้าเนี่ยเธอก็ได้วิ่งเข้าใส่ไอ้แก่โรคจิตคนนี้ในทันทีครับแต่ว่าเบคก้าเนี่ยเธอก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้อยู่ดีครับเบคก้าเนี่ยเธอจึงถูกไอ้แก่คนนี้สลัดออกไปอย่างง่ายดายเลยและในขณะที่เบคก้าเธอกำลังจะแย่ไทเลอร์เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมความกล้าพุ่งเข้าใส่ไอ้แก่คนนี้อย่างไม่ลังเลครับไทเลอร์เนี่ยเขาได้เข้าจัดการกับไอ้แก่โดยการเอาประตูตู้เย็นมาฟาดหัวของมันจนตายห่าลงไปเลยแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เด็กๆจัดการกับพวกไอ้คนแก่โรคจิตลงไปได้ทางตำรวจและแม่ของเด็กๆเนี่ยก็ได้มาถึงที่บ้านหลังนี้กันพอดีครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ดีใจกันเอามากๆเลยนะที่คุณแม่กับตำรวจได้บุกเข้ามาช่วยเหลือพวกตนในครั้งนี้จนได้แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันได้จบและสงบลงไปลอเลตตาผู้เป็นแม่เนี่ยเธอก็ได้เล่าเรื่องในวันที่เธอหนีออกจากบ้านให้กับลูกๆได้ฟังนะครับลอเลตตาเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยเสียใจมากที่ทำกับคุณตาคุณยายแบบนั้นและหลังจากที่เธอหนีออกจากบ้านไปได้ไม่นานคุณตากับคุณยายเนี่ยก็พยายามจะติดต่อตามง้อลูกสาวอย่างลอเลตตาแต่ว่าลอเลตตาเองเนี่ยเธอก็ไม่ยอมรับสายโทรศัพท์ของพวกท่านเลยครับแม่รู้ว่าลูกๆอยากจะให้แม่ได้การอภัยจากพวกท่านแต่ลูกทั้งสองคนไม่ต้องพยายามอีกต่อไปแล้วเพราะว่ายังไงซะพวกท่านเนี่ยก็จะยอมให้อภัยแม่คนนี้และหลังจากที่การสัมภาษณ์ตรงนี้ได้จบลงไป หนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ